สวัสดีครับบ่ได้พ้อกันโดนกันนั้นครับมื้อนี้ภารกิจ เก็บกู้รถเกี่ยวครับ จมครับจม พี่เหลืองได้แต่งานเก็บกู้ครับช่วงนี้ โอ้ดินเป็นดิน ต้องเป็นดินสมอติ ดินสมอง แท็กมันบ่ล่นบ่ แท็กมันบ่ล่นบ่
บ่ถึง
บ่ล่นแท็กบ่
บ่ล่นฮอดพุทธ เพราะว่ามันยังห่างอยู่นะ
<laughs> สลิงคาอยู่ไหนหุ่นดิ <laughs> ฮะอยากรู้เลย
ฮะเรายังไม่ได้บอก ฟังหน่อยท่าน
ท่วมล้อครับท่วมล้อ 493จะโทรหาตั้งแต่ เที่ยง ว่ามันขึ้นแล้วว่าถ้าได้ขึ้นอยู่ บวมโรเลียโรเลียเฮ้ย
เอาสลิงใส่เลยมา
เราสิเปิดอีกอยู่อีกมั้ง ฮะ วางสลิงสลิง ดึงออกวะ พ้นปะ
พ้นแล้วพ้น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 ไปไป พ้นเอาอีก
เออได้ช็อตเด็ดเลย
จบครับแม่
ฮะ
รถแม็คโครจอดอยู่คุณพ่อ
บ่จอดอยู่เฮียนอีพ่อนี่แหละ
ว่าบ่แขกโทรมาหาตู่คือว่าอยู่บ่ได้อยู่บ้าน
ข่อยอยู่กสิณหมดแล้วแต่ว่ารถเดี๋ยวนี้อยู่นี่แหละอยู่เฮียนอยู่นำอีพ่อนี่แหละอีพ่อก็อยู่ แต่ว่ามัน10 ล้อห้าง มันกัดยางมันกัดจากไกลจักหน่อยไหม เลยไปเล็กมาว่ามันขึ้นแล้วว่าถ้าจะขึ้นเอากลับมากลับมา
แม่ขึ้นเลยมาบอกแล้วนะ เที่ยวไหมวะ
กอเล็บกอเล็บ เออเล็บทั้งงานเลยเอาให้มันลอดลงไตลอดให้มันลอดลงไตพวกกี้เออ เอา ฮะ ว่ามันอันนี้แล้ว สลิงถอย บ่คือสู่ได้แต่สู่ยังไงนี่ ไปไปไป
ปากว่าปากเด้อปากคำเรื่อง
ขึ้นอยู่บ่ปากมัน
ไปไปไป ไปไป
สลิงขาด ขาดทั้งไหนขาดทั้งพี่บ่
ลุด ลุด
หัวแต่
ด้ามเล็กนะ
เห็นอยู่บ่
มาไหม
เล็กคอน
ข้าวความอื่นเลย เอาแดงไหมทีนี้ แต่ว่าหาแนว มาใส่ใหม่ นี่นี่นี่ นี่ นี่ แต่ว่าวิธีมีแนวแดงเอา ก้อนหา
ในรถไถบ่มีอีกบ่
อยู่รถเดี๋ยวก็เพื่อมาเนี่ยนะ
ก้อนหาอีกตัวนึงนะ ก้อน
ตะขอขาดขึ้น ไปอยู่ดอกมันแห้งมันอันนี้อยู่มันยุ่ยยุ่ยมาแล้ว ด้ามค้อนขาดก่อน เอาด้ามค้อนคัดไว้ไหม
ไม่ได้มีหนักอยู่มีหนัก ต้องสกินมั้งสกินนี่
ห่วยบ่ทันแล้วตัวนี้หัวแต่ห่วยตัวนี้ บ่ทัน
โอ้ยตาฟังสิเฮ้ย
เหลืองอยู่แต่ว่า ก็บ่แก่ปานใด ห่วงเขียวก็เขียวอยู่ โอ้ดิมันบ่ทันแก่ปานใดเขาอยากให้มันแก่ก่อนเขาเอาเลย <laughs> ให้ค่าเจ้าก่อน <laughs> ฮะ ผู้ใด โอ้ <laughs> แม่นอยู่บ่ คันแท้นี่ล่ะติ คันหน้าพุ่น โอ้คันพุ่น
เดี๋ยวสลักก็เป็น
เมื่อขนาดคนยางยังลมรัวเร็วเร็วอยู่
ขนาดแมคโครดึงมันยังอันนี้อยู่
แต่ว่าดินมันหย่อมาเลยนะมันบ่นี่ไหม
ดิมันหย่อมันลงเลิกครับ
เออ มันมาอยู่แต่ว่ามาแบบดินหย่อมานำไหม
มันไม่จะไปงานอย่างเดียวเลยนะครับ
เออ
รถไฟเต้นนั่งเต้นนั่งมันไปเรื่อยรถไฟ มันแม่นนี่รถนี่เนาะ
ยางไก่เนาะ
โอ้ย
ว่าเขามีรถแจ้งแล้วก็ขึ้นไปเว้น
โอ้ย ก็ยังว่าอยู่หากบ่มีรถแก่ยังว่า
เอาสตาร์ทเลย
เอ้ยเร็วๆถามอีพออยู่ว่าบ่เห็นโทรหาเราก็ว่ามันขึ้นแล้วนะ
จังหวะแล้วก็ว่า
เอาเกาะลุลิ เดี๋ยวสลิงขาด นี่เราจะสลิงขาด เอาเลยเลยเลย เอา ขึ้นแล้ว โอ้ดินมันหย่อมาน้ำเลยพุ่น บ่ขึ้นว่าดินหย่อมา ดินหย่อมาเลยพี่น้อง ขึ้นแล้วเรียบร้อย มีเหลียงช่วงนี้ก็สีเหลืองมีแต่งานนี่แบบนี้แหละครับ ปลดโซน เดี๋ยวปลดโซนครับ เอามาเลย เอา
โอ้ยตรงนี้เนาะ แล้วที่นี่ทั้งจุ่มเนาะ
โอ้ วิทย์แล้ววิทย์แล้ว มีจะถอยหลังไปดับจะเฝ้าไปหน้า
เอาเดินสายมาแล้วสายมาเลย เอาละ ไปเลยถอยห่างกันอยู่ ห่างไกลอยู่ มา จับคัน เข้าเลยเข้าเลย เอาอย่าง
เสร็จภารกิจครับจบ
3 ล้อ 3,000เนาะเอา